วันนี้ดิฉันจะมาพูดในหัวข้อแนวคิดที่เรารับผิดชอบนั้นสามารถนำไปใช้ในการ ประกันคุณภาพการศึกษาได้อย่างไร ซึ่งแนวคิดที่ดิฉันได้รับผิดชอบครั้งนี้คือแนวคิดวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ค่ะ พี ดี ซี เอ เป็นแนวคิดที่พัฒนาโดย ดอกเตอร์เดมิง นักปรัชญาและนักพัฒนา คุณภาพที่มีชื่อเสียง แนวคิดนี้มุ่งเน้น การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้กระบวนการที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพนั้นคือ วางแผน ลงมือทำ ตรวจสอบ ปรับปรุง ซึ่งถูกนำไปใช้อย่างเผยแพร่ในหลายองค์กร รวมถึง ในวงการศึกษาโดยเฉพาะด้านการประกันคุณภาพค่ะ
เริ่มจากขั้นตอนแรก P Plan คือการวางแผน การวางแผนคือการกำหนดเป้าหมายและแนวทางการดำเนินงานให้ชัดเจน ซึ่งในกระบวนการประกันคุณภาพการศึกษา เราจะใช้การวางแผนในการกำหนดแผน พัฒนาการเรียนรู้ เช่น วางแผนการสอนของครู กำหนดเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ กำหนดเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน การวางแผนพัฒนาบุคลากร การวางแผนจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม หรือการวางแผน พัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยรวมค่ะ ต่อมา D Do คือการลงมือปฏิบัติ หลังจากที่วางแผนอย่างเป็นระบบแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือการนำแผนไปสู่การปฏิบัติจริง เช่น ครูทำการสอนตามแผนที่วางไว้ มีการจัดกิจกรรมตามตารางที่กำหนด หรือมีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาบุคลากร ซึ่งทุกกระบวนการที่เกิดขึ้นในขั้นตอนนี้ จะมีความสอดคล้องกับแผนที่กำหนดไว้ และมีการเก็บข้อมูลไว้สำหรับใช้ในขั้นตอนถัดไปค่ะ
ขั้นตอนที่สามคือ C check หรือการตรวจสอบประเมินผล คือขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นหัวใจของการประกันคุณภาพ เพราะเป็นการตรวจสอบว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นได้ผลตามเป้าหมายหรือไม่ ตัวอย่างเช่น การประเมินผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน การสังเกตพฤติกรรม การเก็บข้อมูลความพึงพอใจจากนักเรียนหรือผู้ปกครอง รวมถึงการประเมินผลการสอนของครู ผลการตรวจสอบเหล่านี้เป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษาอยู่ในระดับใด และควรปรับปรุงตรงไหน และขั้นตอนสุดท้าย เอ เอ็กซ์ หรือการปรับปรุงแก้ไข เมื่อเราทราบจุดเด่นหรือจุดบกพร่องจากขั้นตอนการตรวจสอบแล้ว เราจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาปรับปรุงพัฒนา เช่น หากพบว่าผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนต่ำกว่ามาตรฐาน ก็อาจต้องมีการจัดติวเสริม เพื่อปรับปรุงแผนการสอนให้เหมาะสมมากขึ้น หากพบว่าครูยังขาดทักษะในบางเรื่อง ก็อาจต้องมีการอบรมเพิ่มเติม การปรับปรุงในขั้นตอนที่ช่วยให้เกิดการวางแผนใหม่ให้ดียิ่งขึ้นในรอบต่อไปค่ะ เช่น วงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุด เรียกว่าการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง Continuous Improvement
พี ดี ซี เอ จึงมีบทบาทสำคัญมากต่อการประกันคุณภาพการศึกษา เพราะช่วยให้สถานศึกษาดำเนินอย่างเป็นระบบ มีเป้าหมายชัดเจน มีการตรวจสอบผล และสามารถพัฒนาให้ดีอย่างยิ่งขึ้นอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เช่น ครู ผู้บริหาร ผู้เรียน และผู้ปกครอง ให้มาร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาค่ะ
นอกจากนั้นการทำแนวคิด พี ดี ซี เอ มาใช้ยังสามารถประยุกต์ได้กับทุกระดับการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในระดับห้องเรียน ระดับโรงเรียน หรือแม้แต่ระดับนโยบาย ทำให้เกิดมาตรฐานการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ และตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนได้อย่างแท้จริงค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นว่า พี ดี ซี เอ ไม่ใช่เพียงแค่แนวคิดทั่วไป แต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับการประกันคุณภาพทางการศึกษา เพราะมันทำให้ทุกสิ่งสามารถวางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ และปรับปรุงได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ฉันอยากสรุปว่า แนวคิด พี ดี ซี เอ คือแนวทางที่ทำให้การประกันคุณภาพการศึกษา กลายเป็นเรื่องที่เป็นระบบ จับต้องได้และพัฒนาได้จริง หากทุกสถานศึกษาได้นำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ จะช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาของประเทศได้อย่างยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ